สวัสดีค่ะพลอยนิชาบุญลือรองโฆษกพรรคไทยสร้างไทยนะคะ วันนี้พลอยแล้วก็พี่ๆอีกสามท่านนะคะ พี่หนุ่ยพี่บุ๊กแล้วก็พี่สตีฟนะคะ ทีมรองโฆษกพรรคไทยสร้างไทยมาร่วมบริจาคเลือดนะคะ ที่โรงพยาบาลศิริราชตึกนวมินทร์นะคะ ชั้นสามนะคะ
ที่ตึกนวมินทร์ครับ อาคารนวมินทร์ชั้น สาม โรงพยาบาลศิริราชนะครับ ทุกวันเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาครับ
ที่นี่ก็ค่อนข้างสะดวกสบายนะครับ แล้วก็คนไม่เยอะด้วยนะครับ อยากเชิญชวนประชาชนทุกคนเลยนะครับ ที่มีโอกาสมีเวลาว่างนะครับ ก็ถือโอกาสเวลานี้นะครับ ถือว่าเป็นการทำบุญด้วยนะครับ มาร่วมกันบริจาคเลือดนะครับ
เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยโรงพยาบาลศิริราชขาดแคลนเลือดอย่างมากนะครับ มาเชิญบริจาคเลือดได้นะครับที่ตึกนวมินทร์นะครับชั้นสามนะครับเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น
จริงๆแล้วเราหาโอกาสมาบริจาคเลือดกันสักประมาณ สี่ เดือนครั้ง ห้า เดือนครั้งก็ได้นะครับ ได้บุญกุศลด้วย แล้วก็การบริจาคเลือดเนี่ยมันเป็นการทำทำให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงด้วยนะครับ เพราะมีการถ่ายเลือดในร่างกายออกไปนะครับ
แล้วมาบริจาคเลือดกันนะครับ
ช่วยๆกันนะครับคนไทย
ยังไงก็มาร่วมกันบริจาคเลือดกันค่ะ สวัสดีค่ะ